สวัสดีนะครับทุกๆคนในคลิปนี้เนาะเราจะมาดูนะครับต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ก็คือนะครับทุกคนเราจะมาสังเกตดูว่ามีแมลง มากัดกินต้นทุเรียนเราหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็เวลากลางคืนนะครับ ทำการเนาะเข้ามาส่องนะครับทุกคนดูต้นทุเรียนเพื่อสังเกตดูว่ามีแมลงหรือเปล่าถ้าหากมีจะทำการเอาออกนะครับทุกคนซึ่งสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ต้นทุเรียนของเรานะครับทุกคนก็คือ ใบ โดนกัดแบบนี้นะครับทุกคน สาเหตุหลักๆก็เกิดจากแมลงไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนและก็แมลงต่างๆนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ จะอัดวิดีโอแบบสดๆตอนกลางคืนนะครับเรามาดูต้นทุเรียนกันเลยเนาะ ซึ่งสำหรับใครนะครับทุกคนที่ชอบ ปลูกทุเรียนแบบสายอินทรีย์นะครับทุกคนซึ่งจะไม่ใช้เคมีเนาะก็คือในการกำจัดแมลงนะครับทุกคนที่มากัดกินต้นทุเรียนของเราหรือว่า ใบทุเรียนของเราเราสามารถนะครับทุกคนเข้ามาสังเกตหรือว่าเข้ามาดูได้เวลากลางคืนแบบนี้ ถ้าหากมีก็นำแมลงออกนะครับทุกคน หรือว่าเราก็กำจัดแมลงได้เลยนะครับทุกคนอ่ะเรามาดูเนาะ ว่าจะมีแมลงตัวไหนบ้าง ที่เข้ามากัดกินใบต้นทุเรียนนะครับทุกคน อ่ะก็จะเห็นแล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นแมลงนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนที่กัดกินใบทุเรียน เห็นแล้วนะครับทุกคนหนึ่งตัวแล้วก็ สองตัวนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ซึ่งเวลากลางคืน มันก็จะมากินใบทุเรียนของเราสาเหตุที่ ทำให้ต้นทุเรียนของเราหรือว่าใบทุเรียนของเรา เป็นแบบนี้นะครับทุกคนซึ่ง เสียหายมากๆนะครับทุกคนให้แก่ต้นทุเรียน ก็คือเนาะ มันกัดนะครับทุกคนก็จะทำให้กิ่งทุเรียนของเราเป็นแบบนี้เลย ถ้าเราไม่นำออกหรือว่า ไม่เข้ามาจำกัดนะครับทุกคน แมลงพวกนี้ ก็อาจจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเสียหายหนักนะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็ พาทุกคนมาดูนะครับซึ่งเวลากลางคืนเราก็จะเห็นนะครับทุกคนแมลงเนาะที่มากัดกินต้นทุเรียนของเราสำหรับใครที่ปลูกต้นทุเรียนใกล้บ้าน ก็ให้ทุกคนนะครับแนะนำเนาะ ให้สังเกตนะครับทุกคนเข้าไปส่องดูเวลากลางคืนว่าต้นทุเรียนของเรามีแมลงมากัดกินหรือเปล่าถ้าหากมีก็ นำออกนะครับทุกคนซึ่งเสียหายมากๆให้แก่ต้นทุเรียน อย่างต้นนี้นะครับทุกคนดีนะที่เสียหายไม่มากนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เราก็จะเห็นนะครับ จะเป็นแมลงอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน ผมจะทำการนำออก นำออกนะครับทุกคน ถ้าหากปล่อยไว้ก็จะทำให้มันกัดกินต้นทุเรียนหรือว่าใบนะครับ ส่วนที่มันกัดกินก็จะเป็นส่วนใบแบบนี้ และก็ส่วนกิ่งกิ่งก้านแบบนี้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ในการกำจัดแมลงนะครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ